มิตซูบิชิ อีเล็คทริค ชลบุรี เลิกจ้างพนักงาน 1,000 คน หลังยอดดิ่งฮวบกว่า 50% สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดชลบุรี เปิดเผยว่า ทางสำนักงานสวัสดิการได้รับแจ้งจากพนักงานบริษัท มิตซูบิชิ อีเล็คทริค คอนซูเมอร์โปรดักส์ ประเทศไทย จำกัด เลขที่ 700/406 ตำบลดอนหัวฟ้อ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งทำการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน มีลูกจ้างประมาณ 2,500 คน ลูกจ้าง subcontract 6 บริษัท จำนวนรวม 2,600 คน โดยนายโนริคาสึ อิชิคาวะ เป็นกรรมการผู้จัดการ มีการเรียกประชุมลูกจ้าง โดยประกาศเลิกจ้าง subcontract จำนวน 1,000 คน จาก 2,600 คน เนื่องจากยอดการผลิตและคำสั่งซื้อลดลงกว่า 50% จากยอดเดิม ทั้งนี้การเลิกจ้างมีผลทันที โดยจะมีการจ่ายสิทธิประโยชน์ ค่าชดเชยตามอายุการทำงานของแต่ละคน ซึ่งทางพนักงานคาดว่าการเลิกจ้างที่เกิดขึ้น เป็นปัญหามาจากภาวะเศรษฐกิจ